สวัสดีค่ะ วันนี้ปอยจะพามาชม Ford Next Gen DBL XLT คันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรับชมจากด้านหน้ากันเลยนะคะ เริ่มจากชุดไฟหน้าเลยค่ะ ในส่วนของไฟหน้าของเราจะเป็นไฟหน้าแบบ LED Multi Reflector พร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟ Daytime Running Light เป็นรูป C Clamp ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ในส่วนนี้ของเราก็จะเป็นตัว Signature ของทาง Ford เราเลยนะคะ และในส่วนนี้นะคะ ปอยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าจะเป็นชุดครอบไฟหน้าสีดำด้าน และจะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงอยู่ที่ด้านนี้ด้วยนะคะ เหมือนผู้หญิงเราค่ะ มีการเขียนคิ้วแต่งหน้าทาปากก็จะแลดูสวยเพิ่มขึ้นค่ะ รถก็เช่นกันค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ ไฟตัดหมอกคู่หน้าในรุ่น XLT ตรงนี้นะคะ ของเราก็จะมีในส่วนของตัวปรับองศาตามพวงมาลัยด้วยนะคะ เช่น ลูกค้าเลี้ยวเข้าซอยด้านซ้ายหรือด้านขวานะคะ ถ้าลูกค้าหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายสำหรับไฟตัดหมอกด้านซ้ายนะคะ ก็จะทำงานติดให้กับคุณลูกค้าอัตโนมัติเลยค่ะ เพิ่มความสว่างในเวลาขับขี่ในเวลาที่ลูกค้าเลี้ยวเข้าซอยได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะที่ชุดกระจังหน้านะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้ปอยได้ทำการเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นทรงแรปเตอร์เลย จะเป็นฟอนต์ FORD ตัวใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ ในส่วนของตัวสีฟอนต์นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะ จะเป็นสีดำด้านหรืออาจจะเป็นสีขาวสีน้ำเงินก็แจ้งได้ค่ะ และในส่วนของตัวกระจังหน้าตรงนี้นะคะ ของเราออกแบบมาเป็นแบบรังผึ้งค่ะ ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านบนนี้นะคะจะเป็นชุดไฟ LED 3 ดวงที่เราติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ชุดไฟนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ จะเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้ค่ะสำหรับชุดไฟ LED 3 ดวงนี้นะคะ ในการติดตั้งไปแล้วก็จะเพิ่มความหล่อความเท่มากยิ่งขึ้นในเวลากลางคืนค่ะ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ และช่องด้านล่างนี้นะคะ จะเป็นช่องระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ในส่วนของด้านล่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดหูลากจูงของตัวรถนะคะ ตรงนี้ด้านหน้านี้ปกติแล้วลูกค้าจะเห็นปอยแต่งให้กับคุณลูกค้าเป็นชุดแต่ง Y ใช่ไหมคะ ตรงนี้เดิมๆก็ดูหล่อไม่แพ้กันค่ะ แล้วแต่ชอบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถค่ะ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะสำหรับรถรุ่น XLT นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดิสเบรกคู่หน้าค่ะ พร้อมกับปีกนกอิสระซ้ายขวาค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ปอยได้ทำการยกหน้าและหลังให้กับรถคันนี้เพิ่ม 2 นิ้วค่ะ ถัดมาที่ชุดซุ้มล้อนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อตรงนี้ปอยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดค่ะ ในการติดตั้งไปแล้วนะคะ ก็จะเพิ่มความหล่อและความบึกบึนสำหรับตัวรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่ชุดแม็กและยางนะคะ ในส่วนของแม็กตรงนี้จะเป็นแม็กขอบ 20 ออฟลบ 24 ค่ะ และยางก็จะเป็นยาง 33 ค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว 33คูณ 12.5 R20 ค่ะ ตรงนี้จะเป็นชุดยาง MT นะคะ สายออฟโรดค่ะ สายลุย ตรงนี้ก็ถ้าลูกค้าชอบสไตล์ลุยๆ ก็เล่นชุดนี้ได้เลย หรือลูกค้าอยากจะได้เป็นชุดดอกยางเรียบๆนิดนึงก็จะแนะนำเป็นยาง AT ค่ะ ที่สามารถวิ่งได้ทุกท้องถนนเลยนะคะ ถัดมาที่แก้มด้านข้างนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสังเกตได้เลยค่ะว่าในรุ่น XLT ของเราก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ และสัญลักษณ์เทอร์โบตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นกันค่ะ ช่องระบายความร้อนตรงนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ช่วยระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องได้ดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมาที่ชุดกระจกมองข้างค่ะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างชุดนี้นะคะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มาพร้อมกับชุดไฟเลี้ยวแบบ LED ค่ะ และตัวรุ่น XLT คันนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างตรงของเราก็จะปรับและพับไฟฟ้าได้แล้วนะคะ ถัดมาในส่วนของฟิล์มค่ะ ในส่วนของฟิล์มตรงนี้เราจะติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเป็นส่วนตัวได้ค่ะ จะเป็นบานหน้า 40 รอบคัน 60 หรือ 60 รอบคันสามารถแจ้งได้ค่ะ ส่วนตัวเซลล์แนะนำเป็น 60 รอบคันจะดีกว่าค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของตัวกันรอยมือเปิด ตรงนี้ปอยติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าจะเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็จะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงอยู่ที่ด้านนี้ด้วยค่ะ และในส่วนของมือเปิดนะคะ มือเปิดตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วยค่ะ ในส่วนของตัวกุญแจนะคะสำหรับรถรุ่น XLT นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกุญแจอัจฉริยะแล้วค่ะ เวลาที่เราล็อกรถหรือปลดล็อกรถนะคะ เพียงแค่กุญแจอยู่ที่ตัวเรา เราก็สามารถล็อกรถได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัสเพียงเท่านี้ค่ะ ตัวรถก็ถูกล็อกเรียบร้อยค่ะ หรือเราต้องการปลดล็อกรถนะคะ เช่นเคยค่ะ เพียงแค่สอดมือเข้าไปที่เบ้ามือเปิด เพียงเท่านี้รถก็ทำการปลดล็อกรถได้เรียบร้อยค่ะ อย่างที่ปอยแจ้งนะคะ กุญแจเป็นกุญแจอัจฉริยะ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยของเราจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำมาพร้อมกับปุ่ม multifunction เป็นปุ่มควบคุมที่พวงมาลัยค่ะ รวมถึงปุ่ม Cruise Control ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะ เบาะตรงนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ จะมีลายเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย เดินด้ายตะเข็บสีเทาค่ะ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด 10.1 นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย และยังสามารถเชื่อมต่อกับแอป Ford Plus ได้ด้วยนะคะ ข้อดีของแอป Ford Plus คือ สามารถสตาร์ทรถด้วยมือถือได้ ค้นหาตัวรถและดูการตั้งค่าต่างๆ ของตัวรถเราได้จากมือถือเครื่องเดียวค่ะ ในส่วนของหน้าจอนี้นะคะ ก็จะควบคุมในส่วนของระบบแอร์และระบบวิทยุต่างๆด้วยนะคะ ในส่วนของแอร์ตรงนี้ก็จะแยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาค่ะ เช่น คนขับของเรานะคะตอนนี้หนาวแล้วเราปรับไปที่อุณหภูมิได้เลย ก็คือปรับ auto ได้นะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีช่องเสียบ USB และช่องรูชาร์จ Type C ให้ด้วยค่ะ ในจุดนี้จะเป็นตัวชาร์จนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว Wireless Charge ค่ะ ด้านนี้จะเป็นปุ่มปรับโหมดการขับขี่นะคะ ระบบเกียร์ของเราจะเป็นระบบเกียร์ manual 6 speed ค่ะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ ปอยได้ทำการติดตั้ง roll bar เหล็กให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ เป็นของชุด Outlander นะคะ จะมีสัญลักษณ์ Outlander อยู่ที่ด้านข้างค่ะ แบบนี้เลย สำหรับช่วงล่างนะคะ ด้านหลังนี้ของเราก็จะเป็นตัวดรัมเบรกค่ะ ถัดมาค่ะสำหรับรถรุ่น XLT นะคะ จะมีบันไดสำหรับขึ้นตอนท้ายตัวกระบะท้ายด้วยค่ะ ถัดมาที่ด้านหลังค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ชุดไฟท้ายของเราได้ทำการออกแบบใหม่นะคะ ออกแบบตัวโคมไฟให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับวิ่งในเวลากลางคืน คนที่ขับตามหลังเราก็จะมองเห็นไฟท้ายเราได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ และในส่วนนี้ปอยได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้าจะเป็นชุดครอบไฟท้ายสีดำด้านค่ะ และยังจะมีสัญลักษณ์ Ranger สีแดงอยู่ที่ด้านนี้ด้วยค่ะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของฝาท้ายตรงนี้ปอยได้ทำการติดตั้งเพิ่มเติมให้กับคุณลูกค้านะคะ จะเป็นชุดครอบฝาท้ายสีดำด้าน ตัวอักษร FORD สีดำตัดขอบด้วยสีแดงแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่เราได้ติดตั้งไปแล้วนี่เพิ่มความหล่อและโดดเด่นได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และตรงนี้ของเราได้ทำการเว้าในส่วนของโลโก้ Ford ค่ะ เพราะว่าใต้โลโก้ Ford ของเราจะมีตัวกล้องกะระยะถอยจอดอยู่ที่ด้านล่างนี้ด้วยค่ะ ในส่วนของด้านบนนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ในส่วนของชุดกันชนท้ายนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ แล้วก็จะมาพร้อมกับแผ่นกันลื่นค่ะ จุดนี้ของเราก็จะมีตัวชุดไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนให้ด้วยค่ะ ในส่วนของตัวกระบะ liner นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกระบะ liner แบบแผ่นเรียบค่ะ เป็นของ Ford โดยตรงเลยค่ะ ในส่วนของตัวกระบะตรงนี้ของเราได้ทำการออกแบบใหม่ค่ะ เพิ่มพื้นที่ในการใช้งานมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการรีวิวเจ้า Ford Next Gen รุ่น XLT คันนี้ค่ะ ถูกใจพี่ๆกันบ้างไหมคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ให้ปอยด้วยนะคะ ส่วนลูกค้าที่มองหารถรุ่น XLT อยู่นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักปอยได้ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ปอยขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ